หมอชลน่านเผย การทำดีท็อกซ์สวนทวารควรอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ห้ามทำใน 7 กลุ่ม เสี่ยงอันตรายสูงถึงขั้นเสียชีวิต จากกรณีชายวัย 47 ปี ที่จังหวัดปทุมธานี เสียชีวิตหลังทำดีท็อกซ์สวนล้างลำไส้ทำให้ร่างกายเสียน้ำและเกลือแร่มากเกินไปจนช็อกหมดสติ และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่า กรณีดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์ให้ประชาชน ระมัดระวังดูแลสุขภาพ โดยใช้การสวนล้างลำไส้หรือดีท็อกซ์ซึ่งขณะนี้ได้รับความนิยมมาก และใช้ตามความเชื่อ การบอกปากต่อปาก เช่นช่วยลดน้ำหนัก ลดหน้าท้อง เพิ่มความสวยงามผิวพรรณ ขับสารพิษจากร่างกายทางอุจจาระ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาระบบขับถ่ายนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่า การดีท็อกซ์เป็นวิธีการล้างพิษของการแพทย์ทางเลือก โดยการสวนล้างลำไส้จะใช้น้ำร่วมกับสารบางอย่าง เช่นกาแฟ เพื่อขับสารพิษออกจากร่างกาย แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวัง อยู่ภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และห้ามทำใน 7 กลุ่มได้แก่ 1. ผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบลำไส้ใหญ่ เช่นลำไส้ใหญ่อักเสบ มะเร็งลำไส้ เพราะอาจทำให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น และเสียชีวิตได้ 2. ผู้ผ่าตัดลำไส้โดยเปิดลำไส้ให้ขับถ่ายทางหน้าท้อง 3. ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงรุนแรง 4. เด็ก 5. สตรีมีครรภ์ 6. ผู้ที่มีร่างกายอ่อนเพลียมาก และ 7. ผู้ป่วยช่องท้องอักเสบกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจึงให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน เรื่องผลดีและผลเสียของการทำดีท็อกซ์ด้วยตนเอง เนื่องจากอาจเกิดอันตราย ซึ่งการอ่านตำราแล้วทำตาม เป็นวิธีการที่ไม่แนะนำ ด้านนายแพทย์สมชัยนิตพานิชอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์ แพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กล่าวว่าการทำดีท็อกซ์ใช้ในกรณีส่วนล้างลำไส้ใหญ่ส่วนล่าง ต้องอยู่ในความดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อย่างไรก็ดี วิธีการขับพิษจากร่างกายที่ดี และปลอดภัยที่สุดคือ การออกกำลังกายเพื่อให้ลำไส้เคลื่อนไหว รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง อย่างผักและผลไม้ ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว เพื่อให้ระบบการขับถ่ายปกติ โดยสามารถปรึกษาการทำดีท็อกซ์ได้ที่สำนักการแพทย์ทางเลือก โทร 02 965 9194